เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ประธานวิปรัฐบาลไม่ยอมฝ่ายค้านขอซักฟอกไม่ลงมติ สี่ วันมากเกินไป ต้องคุยกรอบวันใหม่ มั่นใจองค์ประชุมวันนี้ไม่มีปัญหา นายนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าวันนี้จะมีการประชุมร่วมสามฝ่ายเพื่อหารือและกำหนดวันประชุมอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ซึ่งที่ผ่านมาการอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จะเป็นการอภิปรายแบบชี้แนะรัฐบาลว่าที่ผ่านมาทำงานบกพร่องอย่างไร จึงต้องช่วยกันชี้แนะ เพราะตามปกติแล้วการพิจารณากรอบเวลาจะดูจากของเดิม ซึ่งครั้งที่แล้วใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมง แบ่งเป็นของฝ่ายค้าน สิบ ชั่วโมง ฝ่ายคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลประมาณ ห้า ชั่วโมง รวมถึงเวลาของประธานด้วย แต่ที่ฝ่ายค้านขอมา สี่ วันอาจมากเกินไป เพราะสภาก็เพิ่งผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จึงเชื่อว่าเนื้อหาสาระไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เวลาถึง สี่ วัน แต่หากประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงตามแนวทางของนายชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมองว่าน่าจะเป็นไปได้ จึงต้องมีการหารือกันและคาดว่าจะได้ความชัดเจนในวันนี้ ขณะองค์ประชุมวันนี้มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐมีสสติดเชื้อโควิดเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ส่วนกลุ่มเสี่ยงก็กักตัวครบ เจ็ด วันแล้ว ตรวจหาเชื้อแล้วไม่พบก็สามารถเข้าประชุมตามปกติ ด้านพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยต้องตรวจสอบอีกครั้งค่ะ ขณะที่นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีคาดการจะเปิดการอภิปรายทั่วไปของฝ่ายค้านระหว่าง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ว่าอยากให้รัฐบาลเปิดใจกว้างให้เวลาฝ่ายค้านในการเปิดอภิปรายทุกข้อหาและฝ่ายค้านต้องการให้ได้เวลาอภิปรายทั้งสิ้น สามสิบหก ชั่วโมงโดยไม่เกี่ยงจำนวนวันว่าจะได้วันอภิปรายเท่าไหร่นายสุทินยังย้ำถึงความพร้อมของฝ่ายค้านในการอภิปรายรัฐบาลว่าฝ่ายค้านได้เตรียมตัวเรื่อยมาตั้งแต่เปิดสมัยประชุมเมื่อช่วงปลายปีโดยมีการเก็บข้อมูลมาโดยตลอดส่วนองค์ประชุมในวันนี้ที่มีสสฝ่ายรัฐบาลต้องกักตัวส่วนหนึ่งนั้นฝ่ายค้านจะยึดแนวปฏิบัติตามปกติโดยรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบทำหน้าที่เป็นองค์ประชุมค่ะ ต่อกันที่สมศักดิ์ยันพลังประชารัฐเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วย้ำแพ้เลือกตั้งซ่อมไม่ได้แพ้เพราะชื่อพรรคค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและแกนนำพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ในช่วงขาลงจะเป็นพรรคต่ำ ห้าสิบ หากพลังประชารัฐไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่าภายในพรรคเปลี่ยนแปลงกันมากแล้วในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและผลการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าที่ออกมากับสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนปรับปรุงก็คิดว่าได้แก้ปัญหาไปแล้วต่อไปต้องรอเวลาทั้งของรัฐบาลและรัฐสภาที่ยังมีเวลากว่าหนึ่งปีสองเดือนที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ ในสิ่งที่คนไม่เข้าใจ คนในพรรคก็จะเข้าสู่หมวดการเมืองอย่างแท้จริง ส่วนเรื่องคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐตกลงนั้น ก็ต้องบอกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว สิ่งที่เป็นผลในอดีตก็ได้ปรากฏให้เห็นแล้วแต่คนมอง ตนเชื่อว่าหัวหน้าพรรคคงจะเข้าใจอะไรมากมาย และคงจะต้องก้าวเดินต่อไปจะถอยหลังหรือหยุดไม่ได้พร้อมย้ำว่าการแพ้เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ไม่ได้แพ้เพราะชื่อพรรค แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องทำความเข้าใจ จะขยับปรับเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องเดินต่อไปให้ได้ ต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ปรับแนวทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงค่ะ ปิดท้ายกันที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสั่งเชือดห้าเสือสภ.ศรีประจันปล่อยบ่อนวิ่งเปิดท้าทายพรกฉุกเฉินไม่สนโควิด สิบเก้า ค่ะ พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมีหนังสือคำสั่งให้พันตำรวจเอกประภพจำปาเงินผู้กำกับสภ.ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีพันตำรวจโทสุรศักดิ์เรืองวิทย์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.ศรีประจันพันตำรวจโทพีรพงษ์ตนะทิพย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ศรีประจันพันตำรวจโทชวการธิราพิพัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ศรีประจันและพันตำรวจโทสุเทพพิกุลขาวสารวัตรสืบสวนสภ.ศรีประจันไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดงานบริหารที่รับผิดชอบงานศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมอบหมายโดยให้อยู่ในการกำกับดูแลของผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเจ็ดและหัวหน้าฝ่ายอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาพันตำรวจโทเสนีเวชพัฒน์รองผู้กำกับการสืบสวนสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดกับพวกได้ร่วมกันจับกุมการลักลอบเล่นการพนันไฮโลพร้อมยึดของกลางรวมสิบแปดรายการในพื้นที่ตำบลดอนปรูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันและร่วมกันมั่วสุมฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.